ครับมาชมกันต่อยก2นี่เลยครับต่างชาติวันนี้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เรียนให้ทราบไปแล้วว่าทางเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรเนี่ยนะครับก็ ใครที่ออกรถจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับจะเป็นไฮลักซ์รีเวอร์รู้ทุกรุ่นของโตโยต้าแล้วก็ นะก็รับประกันนะครับศูนย์คือรับประกันเนี่ยซ่อมเครื่องถึงประมาณ8ปีเลยที่ศูนย์บริการของโตโยต้าทุกศูนย์เลยนะครับ
ครับ ผลงานของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับดีเด่น4ปีซ้อนเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของคู่มวยทุกเสาร์ การถ่ายทอดสดของททบ 5ครับฉะนั้นวันที่ 26 ขอกำลังใจเชียร์เกียรติเพชรด้วยครับที่สนามมวยลุมพินีคือที่นี่ครับ คุณชุนจัดมวยไว้ดีน่าชมครับฤทธิ์จิตเมืองนนท์กับเนเงินลูกเจ้าแม่สายวรีเป็นคู่เอกครับพี่หมิง
โอ้โหเล็กๆเลยทีเดียวชุดมรดกของเกียรติเพชรเพชรเจ็ดสีนะโอ้ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ นี่นะชุดที่กำลังชกอยู่นี่ด้วยครับชุดยอดมวยแห่งอนาคตก้องศึกกางเกงสีแดงเบียดเข้าไป ก้องศึกสุรนารียิม ก้องศึกศิษย์กำนันประเสริฐคนเดียวกันแหละครับ
ไม่ต้องห่วงอะก้องศึก สุรนารีเอาโดนซ้ายของวิษณุชัยนี่ ซ้ายนี่ค่ายนี้เนี่ยถ้าซ้ายนี่เจ๋งทุกตัวเลยนะครับ
เที่ยวนี้ก้องศึกมาซ้อมอยู่กับ
จิตเมืองนนท์นี่ไม่ต้องห่วง
เสี่ยไพโรจน์ผันโพซอยเปรมฤทัย2บางนา เป็นมวยที่มีอนาคตจริงๆครับสรีระร่างกายสวยงามครับ
นี่แหละครับทุกวันเสาร์เวลา 4:30 น. หรือ 16:30 แฟนหมัดมวยที่นี่มีนัดเลยที่นี่นะมาก่อนได้เลยนะครับประมาณเที่ยงกว่าๆมารอดูมวยทูวงทีวีไปแล้วก็หลายๆช่องเลยทีเดียวแล้วก็ 4:30 ก็ดูศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรที่นี่นะเอา
ไปแล้วครับซ้ายเจอซ้ายเหมือนคุณขาวผ่องพูดแล้วครับ เตะแล้วต้องเตะสูงให้พ้นตะเข็บกางเกงด้วยโอ
โอ้โอ้
นะครับโชคดีกรรมการไม่นับพี่หมิง
เฮงเฮงแม่แดงจะรับ 10,000 แล้วจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
โอ้ เมื่อกี้นับได้นะแต่กรรมการให้โอกาสโดนอีกแล้วครับศอกซ้าย
โอ้ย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  โอ้
ศอกซ้ายแล้วต่อยซ้าย
โอ้ยสอง
โอ้โหเก็บเน้นซ้ายทั้งศอกและก็หมัดเลยก้องศึก
โอ้ย
โอ้เน้นในช่วงที่ทางด้านวิษณุชัยยังไม่ทันได้ตั้งหลักเลย
มา โอ้โหแฟนฮือแฟนฮือคุณแก่แฟนฮือสองลูกนั้นแฟนฮือ
แต่เกมก็ได้เกมนี้ถือว่าเบียดแล้วครับ เพราะว่าวิษณุชัยนี่จิตเมืองนนท์ สีเสื้อดียี่ห้อดังของความเป็นมาตรฐาน
เรื่องเชิงไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้นะ
โอ้เขามียอดมวย3 บสอยู่ในค่ายนี้นะครับ
มีคนเดียวเลยพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ เอาปั๊บปัง1 2เอาซ้ายครบเครื่องครบเครื่องเอาป้ายโฆษณาลงลงลงเอาเดี๋ยวตั้งไม้
เริ่มตั้งลำได้แล้วครับวิษณุชัยพอแกตั้งลำได้นี่แกก็เอาคืนแล้วครับจังหวะซ้ายเหมือนกัน ใครพลาดใครเผลอนี่ครับซ้ายปักเข้าไปแล้ว
โอ้ย มาออกแข้งสวยเอ้าซ้ายดวลเลย
ถือว่าประกบได้ถูกคู่ครับคุณชุนเกียรติเพชรประกบคู่นี้ครับเปิดหัว
108 108 ชุดเล็กชุดเล็กชุดเล็กคุณแกะ
ลุมพินี โอ้ชุดยอดมวยแห่งอนาคตเลยเป็นมรดกแห่งอนาคต108 ปอนด์แบบพองๆนะพี่หมิง ไม่ได้คุ้มมาก
โอ้โห
ต่อยโบ
สามเด้งมาเป็นชุดพักก่อนพักก่อน ท่านผู้ชมครับผ่านมา2ยกแม่เกือบรับรางวัลแล้วนะครับตอนนี้ก็ โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับก็รับประกันเครื่องยนต์นะครับถึง8ปีเลยทีเดียวที่ เราก็ซ่อมศูนย์นะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์ซ่อมที่นั่นเลยทีเดียวรับประกันนะครับถึง8ปีเครื่องยนต์ของโตโยต้าเคมอเตอร์จะซื้อไฮลักซ์รีโวหรือว่าทุกรุ่นของโตโยต้านะครับแตกนับน็อกรับเด้งละ 10,000 บาทจากเคมอเตอร์ครับ
ครับยิ่งจัดยิ่งแรงครับลุมพินีเกริกไกร2 ยกผ่านไปนี่เกมมันเบียดคู่ขี้สูสีครับมุมแดงก้องศึก สุรนารียิมน้ำเงินวิษณุชัยจิตเมืองนนท์108 ปอนด์คู่นี้
โอ้โหต่อยกัน เสียวไปเสียวมาแล้ว108นี่พองขึ้นมานะน้ำหนักนี่ก็ประมาณสัก105
ครับ
106
เป็น108พองๆนะครับนักมวยจะได้ไม่ต้องจะได้ออกอาวุธกันเยอะๆนี่ซ้ายของวิษณุชัย เอาแล้วครับจังหวะชกเอาคืนแล้ว
มี สิทธิ์เช็คบินมีสิทธิ์เช็คบินโอ้ยเอ้ากองศึก ปลามเอ้าล็อก เด้งมาเด้งตีไม่ตีกรรมการแยกก่อนแยก
อาจจะไปม้วนเดียวคงไม่ใช่แล้วครับเกมคู่นี้ โอ้ยเตะหลุดครับก้องศึกโดน 1-2 เติมด้วยแข้งเป็นเตะลูกซ้อมเลยพี่หมิง
โอ้โห
แล้วก็ซ้อมก็ต่อย 1-2 แล้วเตะเป้าครับ
อย่างนี้ เตะตามเตะตามเตะตาม ที่เองข้าไม่ว่าอะ ที่ข้าเองเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วก้องศึกเอา ปังเข้าไป เอาแลกเลย
โอ้เป็นยอดมวยแห่งอนาคตเลยครับ เด็กสองคนนี้ครับจังหวัดใกล้กันโคราชกับบุรีรัมย์ จักราชกับลำปลายมาศนี่สองอำเภอนี้ก็ไม่ห่างกันด้วยครับ
เอา ใกล้กันใกล้กันอันนี้เลยครับ มาแต่ว่าบนเวทีไม่ใช่นี่ต้องลุ้นกันเต็มเหยียดก้องศึกแดงน้ำเงินวิษณุชัยอ่อนนมอ่อนไข่อ่อนเนื้อเรียบร้อยเอ้าวิษณุชัยเข้าแล้ว เอ้าหนึ่งปังซ้ายโอ้โหเอาขวาซ้ายของก้องศึก
โอ้โห ทีใครทีมันจริงๆเลยครับคู่นี้ อยู่ที่จังหวะครับใครของใครจังหวะจะเข้าฝักกว่ากัน
โอ้
โอ้ยสับศอกซ้ายแล้วก็โดนทำโทษเลย
โห แม่
โทษฐานศอกไม่โดน
ทำท่าได้ทีจะทำไมจะโอ้แลกเลย เอากองศึกเข้าแล้วเข้า วิษณุชัยเตะเอา โอ้โหดูนี่ชุดเล็กชุดเล็ก
โอ้ดูพี่น้องแฟนมวยในสนามเดี๋ยวกล้องจับให้ดู ชี้ไปโบกมาชี้มาโบกไปเลยพี่หมิง
ดวล นี่ดวลแล้วดวลแล้วดวลแล้วปังจับเทลงเอา
โอ้ ทำลายจังหวะครับอย่างนี้เขาเรียกทำลายจังหวะ ให้คู่ต่อสู้ในหงายท้องเสียเหลี่ยมเสียทรงไปหน่อย ก้องศึกถอยมาตั้งรับวิษณุชัยโยกมาต่อยหรือเตะขยับยึกยักยึกยักยึกยักโอ้ดู
เอา
ต้องเดาใจกันเลยครับ
อุ้ย เตะแรงมากเอาซ้ายโอ้
โอ้นี่น้ำหนักพองๆเตะกันน้ำหนักนี่มันได้จริงเลย
โอ้ อย่าท้ออย่าโอ้ทำท่าจะยุบเหมือนกันนะครับก้องศึก
อยู่ที่หัวใจแล้วอย่างนี้อยู่ที่หัวใจ โอ้วิษณุชัยเกมเหมือนจะได้ใจนะครับ จากใครแพ้ใครชนะเรายังไม่รู้ครับผู้บรรยายโอ
โอ้ย้
ย
สายเตะส่งดอกเตะส่งเอ้า ขยับ โอ้แหกแล้วหน้าแหกแล้วหมดยกหมดยกโอ้หน้าแตกไปแล้วน้ำเงิน ท่านผู้ชมครับ ผ่านมา3ยกดูแฟนนี่ฮือฮาฮือฮามากเลย
โอ้โห
วันนี้แฟนเยอะแฟนเติมนักมวยวันนี้ต่อยอวดแฟนเลยมันระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวแล้วก็น้ำเงินเนี่ยยก3นี่เตะได้เยอะแต่ว่าหน้าแหกไปแล้วมันปังเข้าไป
ครับ เดี๋ยว
หน้าแหกไปแล้วนี่รับ 10,000 นะจากโตโยต้าเคมอเตอร์แต่ว่าคนที่ทำแตกได้นะ
ดูแตกตรงไหน คนแตกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นี่แตกลูกนี้เลยเนี่ยเชาะเข้าไปเนี่ย
โอ้โห
ในเงินแตก แต่ว่าคนแตกไม่ได้ตังค์แต่คนทำแตกได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์ไหม ผลแตกไปเย็บเอง
ยกที่ 4ครับเป็นคู่เปิดหัวที่ สวยงามจริงๆ เป็น108 ปอนด์ที่เติมเต็มอรรถรสให้กับลุมพินีเกริกไกรได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับ
ไล่แล้วไล่แล้วเอาคุณขวาพอง
ก็ฝาก ท่านผู้ชมนิดนึงนะครับถ้าเห็น SMS โลโก้ช้างแดงขึ้นที่มุมจอนะครับให้ส่ง SMS คำว่ามวยรอบช้างแดงนะครับมาที่ 4642144 นะครับผู้โชคดี10ท่านแรกจะได้รับเสื้อทีเชิ้ตจากผลิตภัณฑ์เคมีเกษตรช้างแดงสวยๆเลยครับ
โอ้มาอีกแล้วมาอีกรอบหนึ่งแล้วก้องศึก
ยกนี้เป็นยกที่ก้องศึกรุกคืบแล้วครับบุกหนักบุกหนักเข้าไปจับล็อกใน
ก้องศึกก้องศึกไปอีกรอบหนึ่งแล้ว
แต่วิษณุชัยเขาว่ามวยเข่าอยู่แล้วครับ ตอนนี้เป็นการดวลเข่ากันเลย แต่ว่ามวยนี่ยังไม่มีใครยุบใครช็อตนี่จะล็อกคอแทงเขาง่ายๆเนี่ยคงยากครับ
แกได้ใจแกได้ใจพ่อทำเขาแตกเอ้าก้องศึกบุกอีกเอาขาวพองว่าต่อ
เอาเลยครับเชิญเลยครับ
เอาจังหวะ
เอาเอาเอา
วิษณุชัยแต่ซ้าย
เอา
ซ้ายเข้าไปสองดอก ถอยไม่ได้ครับก้องศึกถอยไม่ได้
ก้องศึกหาเรื่องแล้วคุณเขาหาเรื่องแล้วคุณแกเอาเดินแล้ว
โอ้
ลุยลุยดับเครื่องชนเอา
ถอยแล้วทำให้วิษณุชัยนี่แกได้ใจ
โอ้โหคู่แรกวันนี้พลิก4ตลบแล้วนะมาถึงยก4นะ
โอ้ แกรับซ้ายของวิษณุชัยเยอะไปหรือเปล่า นี่ครับเปรี้ยงเข้าไปอีกแล้วครับซ้าย
เอา
เลือกเลยครับแข้งยาวกว่าหมัดแล้วพี่หมิงนี่ครับต่อยหมัดว่ายน้ำเข้ามานี่โดนแข้งซ้ายสาดเข้ามาตลอดเปรี้ยงเข้าไป
โอ้แต่หน้าแหกแล้วเลือดเต็มหน้าแล้วแฟนมีเฮฮาเฮฮามีโฮ
เอา
โทรมาบอกกรรมการบอกว่า แตกเยอะแตกเยอะแตกเยอะ
ไม่
โอ้โห
ได้ฮือฮาอะไรนะฮือฮาบอกกรรมการว่าแตก
บอกกรรมการโอ้แตกแตกแตกโอ้โหเลือด
ให้แพทย์ดูสนามไอ้แพทย์สนามตรวจดูบาดแผลหน่อย
เวลานี้เลือดท่วมจอแล้วเลือดท่วมจอเลือดท่วมจอ
แต่ เอา
เอาโอ้ยโอ้โหมาอีกรอบหนึ่ง โอ้โหนี่แหละครับศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกร
แต่กรรมการเข้าใจเพชรจริงๆเลยอันนั้นเปรียบสุคนนี่ฮะไม่ให้แพทย์ตรวจเช็คเลยเขาก็เห็นว่าไม่ได้เลือดไม่ได้ออกอะไรเยอะแยะมากมาย แผลอาจจะแตกเยอะแต่เลือดออกไม่เยอะครับพี่หมิง
โอ้ยโอ้ยเข้าตาแล้วเข้าตาแล้วเข้าตาแล้วปังเข้าไปไล่อีกปังเข้าไปโอ้ซ้ายขึ้นไปไม่โดน
เอา ทำท่าแหยงกันนะโดนเจาะยางอ่ะ
เอา เอา
เจาะยางแหยง
เอาขาโอ้
โอ้ยูเทิร์นไปยูเทิร์นมาเลย โอ้นี่ฮะอยากจะให้เห็นบรรยากาศในสนามจริงๆครับ
เอา
พี่น้องแฟนมวยก็เยอะด้วยกันมาคนละทีซ้ายคนละดอก
เอา เอา โอ้โห
เดินเดินนี่ได้ผลเลยนะ
โอ้ย กลับไปกลับมาอีกแล้ว
เดินนี่ได้ผลเลยครับเดินเจาะยาง
โอ้โห ขาอยู่ไหนขาอยู่ไหนเข่าบนซ้ายมา
โอ้โห
วิษณุชัยอ้าวโอ้โหดวน
นี่
โอ้โหนี่ขนาดแค่ยกสี่นะไม่เลิกต่อย
ก็ต้องเดินแล้วครับถือว่าชกถูกวิธีแล้วก้องศึกแพ้ชนะไม่รู้ ไม่งั้นคู่ต่อสู้ได้ใจโอ้โหยังไม่จบสงคราม
โอ้โห พักก่อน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 
อย่าเพิ่งนับศพทหารนะเพราะว่าเหลืออีกยกหนึ่งครับพักก่อน
ครับท่านผู้ชมครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อเห็นโลโก้คู่นี้มีลุ้นขึ้นที่มุมจอนะครับให้ส่ง SMS คำว่าและพิมพ์คำว่ามวยรอบช้างแดงนะครับส่งมาที่ 4642144 นะครับผู้โชคดี10ท่านแรกจะได้รับเสื้อทีเชิ้ตจากผลิตภัณฑ์เคมีเกษตรช้างแดงครับ1ตัวสวยๆเลยครับ
ครับ
นี่ภาพช้าครับ แหมนี่ภาพช้าโอ้โหแข้งซ้าย
โอ้ย ซ้ายเจอซ้ายนะพี่ครับพอง เกี่ยวอย่างนี้ถือว่าไม่ฟาวเพราะยังไม่เกิน39ครับ โอ้นี่ชื่นชมโปรโมเตอร์ผู้ประกบยิงคุณชุนเกียรติเพชรฉะนั้น26มาเชียร์กันหน่อยฤทธิ์จิตเมืองนนท์กับเนเงินลูกเจ้าแม่สายวรีแล้วมีวันที่2อีกด้วยพี่หมิง
โอ้โหอีก
วันที่ 2นี่จัดดีเลย
เป็นไง รณชัยกับเพชรรุ่งโอ้ยเอ้าบนเวทีดีกว่า
ครับ ยกที่5ยกสุดท้าย
กำลังมัน แตกนับน็อกรับจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ เด้งละ 10,000 บาทตอนนี้ซื้อทุกรุ่นของโตโยต้านะครับของเคมอเตอร์แล้วก็รับประกัน
โอ้
เครื่องยนต์นะครับถึง8 ปีเลยจากโตโยต้าเคมอเตอร์เข้าศูนย์โตโยต้าเคมอเตอร์ไปเลยเอา
กองศึ
คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
กแดงครับน้ำเงินวิษณุชัย เอาก้องศึกมองพี่เลี้ยงบอกเอายังไงพอหรือยังโอ
โอ้โห้
ยจะเตะสูงเลยก้านคอ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดินทำได้ต้องทำ อย่าถอยครับเมืองพอไม่มี
คู่แร
เมืองพลมีอยู่ขอนแก่นแต่เมืองพอคู่นี้ไม่น่าจะมี
กวันนี้โอ้โหออกสตาร์ทวันนี้ต้องยอมรับมันพยาคา
สุดยอดเลยครับคู่นี้
เอา วิษณุชัยขยับขยับเอาก้องศึกตั้งรับแล้วตั้งรับตั้งรับตั้งรับ
เป็นมวย
เอา ซ้ายเข้าไปเอ๊ะบุกดีๆนะครับก้องศึกตั้งรับไม่ดีนะเอาโดนซ้ายอีก
คือเดินแกทำได้ดี
เอาพี่เลี้ยง
ถ้าถอยนี่แกโดนซ้ายนี่ฮะพอถอยแกโดนซ้ายของวิษณุชัยทันทีเอ้าแกจับเลยจับแล้วเท
มีว่าเทล้มโอ้โหซ้ายอีก
เสียเหลี่ยมเสียทรงไปหน่อยวิษณุชัยต้องเอาคืนนี่เสียจังหวะไปอีกดอกหนึ่ง
ตั้งรับ เอา
ก้องศึก
แฟนคุณแกอื้ออึ้งไปหมดแล้วเวลานี้อื้ออึ้งไปหมดแล้ว
ก็ไม่รู้แดงหรือน้ำเงินแล้วครับ เชียร์แดงก็ก้องศึกเชียร์น้ำเงินก็วิษณุชัยพี่หมิง
โอ้ซ้ายมาเอารับหนึ่งดอกแล้ว รับเหรอรับเหรอ รับเอาหลุดเอาซ้ายโต้คืน
ต้องเถียงเข้าไว้ครับ จะได้ไม่ขาดดุลการค้า ถ้ารับอย่างเดียวนี่ขาดทุนการค้าแน่เตะเข้ามาซ้ายสองดอก
โอ้ โอ้เอาสองดอกแล้วนะสองดอกแล้วนะ
มา ดอกที่
สามดอกเอาเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนึงแต่ว่าไปตั้งรับไปตั้งรับ
แต่แกก็มั่นใจเหมือนกันครับก้องศึก โอ้คู่นี้ต้องมีอีกครั้งแน่นอนพี่หมิงเพราะชกกันคู่ขี้สูสีอย่างนี้ครับ
โอ้โห บางทีบางครั้งเนี่ยเดินต่อยดีนะก้องศึกแต่มาตั้งรับเอาโต้คืนได้ ลูกนี้ แหม ถ้าคืนไม่ได้นี่เป็นเรื่องเอามองพี่เลี้ยงน้ำเงินทีมงานน้ำเงินบอกให้เดิน
น้ำเงินนี่ต้องเดินอย่างเดียวนี่เตะซ้ายเข้าไป โอ้ต้องเอาอีกเมืองพอไม่มี เมืองพลมีอยู่ขอนแก่นเตะเข้าไป
โอ้โหสองดอก สองดอกแล้วนะสองดอกแล้วนะ
เวลายังมี
เอา
เตะโอ้ยเกี่ยวไม่ได้จังหวะติดบัง
แม่ โอ้โหโดนไปสี่ดอกแล้วที่เห็นเนี่ย
ต้องให้ไว
โอ้โหแต่ว่าแกใจเย็นมากเลยเนี่ย
ต้องศึกแกใจเย็น
แกคิดว่าแกตุนไว้แล้วแกคิดว่าแกตุนไว้แล้วคุณแก
อย่าลืม ว่ายกต้นๆนี้ก้องศึกเขามีลูกศอกครับลูกศอกสองดอกเนี่ยร่วงเซถลาลงไปโชคดีที่กรรมการไม่นับค้ำไว้นะ นี่ฮะคอยโต้คอยเถียงคอยกันแล้วครับตอนนี้ก้องศึก วิษณุชัยโยกเข้าไปจบแล้วครับยกที่5ยกสุดท้าย สุดยอดครับสมศักดิ์ศรีสมราคาคู่เปิดหัว
โอ้โหคู่แรกโอ้โหคู่แรกวันนี้ต้องยอมรับฝ่ายแดงนะครับคือก้องศึก น้ำเงินได้แก่รายนี้วิษณุชัยนะครับก้องศึกสุรนารียิมน้ำเงินวิษณุชัยจิตเมืองนนท์กรรมการดูคะแนนก่อนนะครับ
ครับเจอกันอีกแน่คู่นี้เมื่อไหร่เท่านั้นเองครับต้องทิ้งช่วงประมาณ21วันนะตามพรบมวยอนันต์เปี่ยมสุคน ตรวจใบคะแนน3ท่านข้างล่างแล้วชูมือไปที่มุมแดงครับจากจักราชนครราชสีมาก้องศึกสุรนารีเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
โอ้โหพลิกไปพลิกมาเอาพักก่อนเดี๋ยวชมคู่มวยคู่ต่อไปเลยครับ